ญาญ่า เห็นยังหลังณเดชน์โชว์ช็อตเด็ดทำทะเลเดือด เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่เล่นละครด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง และเกิดความรักนอกจอสำหรับคู่รักซุปตาร์อย่างณเดชน์ญาญ่า ซึ่งตอนนี้หนุ่มณเดชน์ได้เปิด IG เป็นของตัวเองแล้ว แถมใน IG ยังมีหวานใจสาวญาญ่าเต็ม IG ไปหมด มักจะมีสวีทหวานออกสื่อกันอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดในอินสตาแกรมแม่แก้วได้โพสต์ภาพณเดชน์ขณะกำลังเล่นเซิร์ฟอยู่ในทะเล โดยภาพนี้ต้องบอกเลยว่าหนุ่มณเดชน์นั้นโชว์ซิกแพคแน่นๆ โพสต์นี้แม่แก้วระบุแคปชั่นว่า ของขอบละพ่อเอ้ยแข็งแรงแข็งแรงครับ และอีกภาพระบุว่าไม่ยอมขึ้นจากทะเลติดใจแง่แง่งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ไฟลุกทั้งยังกดใจให้มาเต็มเลยล่ะค่ะ